สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้หาชมต้นไม้นะคะ ต้นดอกไม้โอ้ยอันนี้ต้นลิ้นจี่นะคะ ดกมากเลย ที่บ้านป่าไม้นะคะ นี่นะคะ มาดูต้นลิ้นจี่ก่อน โอ้โหต้องรดน้ำหน่อยนะยาย ลดฮอร์โมนเลยนะช่วงนี้ยาย
ลดยังไม่ได้
อะไรให้มันจับ
เออไม่ได้
เหรอ
ลดก่อนลดก่อนติดแล้วลดลดตั้งแต่ยังไม่เป็นเป็นช่อแล้วฮอร์โมนน่ะ
เหรอ อ๋อ
เร่งดอกน่ะ
เหรอ
จะไม่ลดอีกแล้ว จนกว่ามันจะลูก
โอ้
ลูกเล็กๆจนกว่ามันจะสลัดลูกแล้วเราค่อยฮอร์โมน
อ๋อ
บำรุงลูก
โอ้โห สุดยอดนะคะ ลิ้นจี่โอ้โห ดกมากเลย ป้า
มาทางนี้มาทางนี้
นี่
มามองทาง
ดอกทั้งนั้นเลยนะคะ
ถ่ายทางนี้ดิ
นี่นะคะโอ้โห ดอกทั้งนั้นเลย เต็มต้นเลย โอ้โห ดอกเต็มต้นเลยนะคะ ลิ้นจี่นะคะ ถ้าเป็นลูกนี่จะดกขนาดไหน นี่แค่เป็นดอกนะคะ สุดยอดเลยนะคะ
แต่ปีนี้ไม่มีใครค่อยเป็นดอกนะ
ดอกลิ้นจี่โอ้โห
ต้นลิ้นจี่ไม่ค่อยจับนะ ปีนี้นะต้องใช้บังคับนะ
เออมีของเจ้าคนเดียวใช่ไหมที่จับกว่าเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่า
โอ้โห
ฉีดฮอร์โมนทันนะเนี่ย
เหรอ ต้องฉีดฮอร์โมนทันนะคะดอกถึงจะได้ขนาดนี้นะคะ
ใช่ ฉีดฮอร์โมนไปสามครั้งที่แรกดี
โอ้โห
เสียใจนะคิดว่าคิดว่ามันเป็นยอดนะน่ะเห็นไหมเป็นยอดอย่างนั้น้เสียใจนะ
โอ ใช่ใช่อ๋อ
นั่งมองอยู่โอ้เสียใจมากเลยบอกโอ้โหช่อยอดทั้งนั้นเลยโอ้ยนั่งแล้ว
โอ้โหโอ้ เจ้าตัวน้อย
ดาราเจ้าเดิมค่ะ
ไอ้เจ้าตัวน้อยอ้วนมันหน่อยสินั่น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 โอ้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 
ดาราเหมือนเดิมค่ะ ดาราเหมือนเดิมค่ะ
ดาราเหมือนเดิมบ้า
ดารามิย่าค่ะ
จ้าเอ๋ โอ้โห
ว่าดีใจค่ะดีใจว่าดีใจค่ะ
ดีใจดีใจ
ดีใจดีใจค่ะ
เอาแล้วเพื่อนเพื่อนนั่นก็ยังเหมืออยู่
อยู่ในคอกค่ะเข้าไม่ได้
เหรอ อ๋อ
ค่ะ
เหรออ๋อ
มันอยู่ในนี้เอาเข้า
นู่น
เข้าไปดูไม่ได้หรอก
โอ้เข้าไปดูไม่ได้
ยังไม่สะอาด เพราะว่าเขายังไม่
โอ้ยเสียงเขาโอ้โห นี่ปลาหางนกยูง เดี๋ยวค่อยจะมาขอปลาหางนกยูง ปลากัด เอาปลาอะไรตัวขาวๆดู
มาจ็อกเกอร์
อื
เก็บ
ม
เก็บขยะ
อืม มีปลาจ็อกเกอร์เก็บขยะอีก โอ้โห
นี่ไงเยอะมากเลย
เยอะมากเลย หางนกยูง
ใช่เยอะมากเลยนน้
โอ นั่นแหละปุ้ย
เยอะมากเลย
เยอะมากเลยจริงๆ
สวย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 
ค่อยก็จะได้ขอเอาเลย ค่อยจะไปปล่อยขยายอีก
สวยสวยสวย
ของค่อยกำลังตัวใหญ่เลยนี่อุ้ยนี่
เนี่ยเยอะมากเลย
อะไรนี่ มีลูกกระปาดด้วยบ่
เออ
โอ้ย มีทั้งลูกกระปาดด้วย
กระปาด
โอ้โห ลูกกระปาดมาอยู่เป็นเพื่อนเลย ป้า นี่เต็มไปหมดเลย หางนกยูง วันนี้มาขอปลาหางนกยูงไปเลี้ยงก่อนนะคะ ไปกินลูกยุง
นะจ๊ะ
โอเคนะคะ เรามาดูฟาร์มปลากัดอีกนะคะ วันนี้เรามาดูฟาร์มปลากัดอีกได้ละ โอ้ นี่ เขาจำหน่ายไปเยอะแล้วนะคะ ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เป็นปลากัดธงชาติอีกแล้ว สวยแท้ ปิ้งนี่ สีธงชาติเลย อืม สวยจัง สวยจัง ปล่อยไปเยอะแล้วนะคะเหลือแค่นี้นะคะ
ใช่เขา
อืม นี่โอ้โหน่ารักสวยๆโอ้
ฝั่งนี้ก็มีนี่
อืมฝั่งนู้นก็มี โอ้ โอ้เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวฝั่งนู้นเราค่อยไปดูฝั่งนู้นมัน จะมืดไป นี่สีนี้ก็มีนะ นี่สีนี้จะไม่ใช่ คนละสี อ่า
เขาปล่อยหมดแล้วเหลือไม่มาก
เขาขายออกไปหมดแล้วจะเหลือไม่มากนี่
ขายไปมั่งแล้วค่ะ
อ๋อ
เหลือก็ไม่เท่าไหร่แล้ว
อ๋อ อืม
ขายไปเยอะแล้ว
นี่โอ้โห ขายไปเยอะแล้วโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย ใครสนใจนะคะ
เหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นี่ค่ะสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก หนึ่ง สาม เก้า แปด หกนะคะ ค่ะ ปลากัดเหลือแต่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะช่วงนี้นะคะ นี่
เหลืออยู่แต่อยู่อ่างล่างข้างล่างก็มีแต่มันแดดไปดูไม่ได้ที่จำหน่ายก็มี
อ๋อ
ปล่อยลงอ่างใหญ่
อ๋อ อ๋อตัวนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มี จ้ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ตัวที่ ใช่ตัวที่ปล่อยอยู่ที่อ่างใหญ่ก็อยู่ ด้านล่างนะคะ เอฟ ซี อืมหือ มันจะมีพันธุ์บางทีอยากจะได้สีไหนเขาก็ผสมเอานะคะ วิธีการผสมนะคะก็มีวิธีการผสม ซื้อมาเราอยากจะได้ สายพันธุ์นี้นะคะ อย่างสีธงชาตินี้นะคะเราก็ผสมพันธุ์เอานะคะ สวยมากเลยนะคะปลากัดตัวนี้ อ้าววันนี้พามาดูบุกฟาร์มปลากัดบ้านป่าไม้อีกแล้ว เขาจะไว้อย่างนี้เลยเขาจะไม่อันนี้เนาะเขาจะไม่ได้ปิดปากเนาะก็มันให้มีความ
แมน บ่ดื้อเด้
หายใจโอ้
บ่เต้นบ่หยังเด้ถึงเวลาก็กิน
โอเค อ๋อถึงเวลาก็กินก็วิ่งเล่นอย่างนี้
ถึงเวลาก็ เออ ก็เอา ไปลงไปทีละหย่อนลงไปทีละเม็ดสองเม็ดเม็ด
อ๋อ โอเค โอ้ตอนนี้เราจะตักเอา ปลานะคะลูกปลาไปเลี้ยงไปปล่อยอุ้ยพอเลย
โอ้ยเอา นี่เดี๋ยวมันตักง่ายเถอะ
ว้ายพอเลยโอ้โหตักทีเดียวพอเลย อือหือ โอ้โห พันปลาหางนกยุงโอ้โห
อืม อืม
นี่
พอบ่
อ้าพอเลย พอเลยพอเลยโอ้โห สิ
พันดีได้ได้นี่นะพันเนี่ยเออเห็นบ่หน่วยตัวบักไงเออ
เหรอ พันที่น่ะบ่ บ่โอ
พัน้
มันตัวใหญ่พร้อม
พันเขาเออเขาซื้อมาแพงเถอะเด้
อืมโอ้โห
ซื้อมาจากกรุงเทพ
ตัว
พัน
ปลาต่อเราได้ปลาหางนกยุงไปเลี้ยงแล้ว เรามา
ข้าวเดี๋ยวมันก็แพ้บึบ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 ข้าวเดียว
ที่ฟาร์มปลากัดโอ้โห สุดยอดเลย
ใส่คนโลนี่เลย
เราจะเอาไปใส่ มามามา เราไปเลี้ยงที่สวนยางที่สวนยางเรามันเป็นต้นอันนี้เราก็ปล่อยไปแล้วแหละแต่ว่ามันก็เราอยากจะได้เพิ่มอีกมันหลายองค์ มันหลายองค์เราเลยก็อยากจะได้เพิ่มอีก อ้าวเดี๋ยวไปหาอุ้ยเก็บภูก่อน ป้าภูกับงามแท้ไปเก็บไปให้คนเฒ่าคนแก่
อันนี้บ่อันนี้บ่
ค่อยว่าอันนั้นแหละอันนั้นแหละใช่อันนั้นแหละ
เนาะ อันนี้เนาะ
เออถูกต้องแล้ว
โอ้อันนี้แหละ
อันนั้นแหละโอ้ยตัดเครือ ขึ้นเครือภูโอ้โห เดี๋ยวจะเก็บภูไปให้ยายๆก่อนนี่
เออ
โอ้โห
แล้วประเทศนี้
นี่ อ๋อเจ้าปลูกอย่างนี้บ่นี่เจ้าปลูกต้นยางน่ะเจ้าจะเม็ดมันทำอย่างนี้ไว้ก่อนบ่
อืม อืม เออ
อืมแล้วเจ้าทำทำยังไงทีนี้
มันออกงอกตาตีนกับแก่เขาก็ยังไปเสียบลงหันมันสวย
ใส่ออกงอดนิ้วแก่จังได
มันบ่ทันได้ออกอ่ะนะ
บ่เอาขึ้นเป็นหยังซะนั่นน่ะ
อันนี้มันออกแล้วแต่บ่เอา
ไม่เอา
บ่เอามันบอกว่ามันบ่สวย
เหรอ
อืม
โอ้เอาแบบไหนมันจะสวยเอาจะหมกไว้ในนี้ก่อน
อืม
โอ้หมกใส่แกบธรรมดาบ่ยาย
เก็บเก็บธรรมดาแล้วมันก็ลดไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เปื่อยเก็บมันก็ได้
แล้วมันก็พูนขึ้นมาเป็นตีนกับแก้แล้วก็ไปเสียบเอาไปหมก
เออ เออ เออเออ
โอ้เอาไปหมกใส่ถุง
อันนี้รอบนี้สงสัยมันจะเน่าหมดเพราะว่า
มา
อย่างนั้นมันก็ยังไม่ขึ้น
วิธีการ เหรออันนี้นะวิธีการเพาะต้นกล้ายางพารานะคะย่าหนิงจะมาหัดทำ
เพราะว่า เออต้นกล้ายางพารา
โอ้ยไม่เห็นเลย
รอบนี้มันฝ่อเยอะมันก็เลยไม่สวย
ฟอเยอะอันนี้รอบนี้มันเป็นรอบก่อนบนนี้นะ
ถ้ารอบนั้นมันเป็นรอบแรกเลย
อ
รอบืแรกแล้วมันขึ้นแล้วมันจะสวยมากเนี่ยมันจะเป็นงอกอย่างเงี้ยเนี่ย
ม อืมแล้วเหรอ แล้วทีนี้โอ
เนี่ยแต่ไม่เอาเนี่ยเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์เนี่ย
้ เป็นงอกนี้ โอ
ง้อกสมบูรณ์มันจะสวยกว่านี้
โอ้แล้วทีนี้ก็เอามาขุดขุดลง
เอามาชำลงถุง
เอามาชำลงถุงอย่างนี้
ใช่
แล้วทีนี้เวลาเราจะติดตามันเราก็
แล้วก็ถอน
ติดตาตรงนี้
แล้วก็ถอนให้มัน
เดี๋ยวเวลาวิธีติดตาหน่อยช่วยบอกค่อยหน่อยเด้อ
เออ
เออค่อยจะมาติดตาด้วย
เออ
จะมาหัดติดตายางนะคะ
เออ
โอ
เราไปป้ลูกลงหลุมแล้ว
ใช่อ๋อเออ
ย่าหนิง เราไปปลูกลงหลุมเรามันครัวกับหลุมมันเลยมันยิ่งตัวสูงยิ่งใหญ่แล้วก็ไปติดตาที่หลุมเลยก็ได้
เหรอ หลุมเออก็มีบ้านนะเขาก็ทำอยู่
ใช่นั่นแหละมันยิ่งดี
อืม เออเหรอยิ่งดีเนาะ
ใช่
โอ
มันจะหากินได้เยอะ
้ โอเค
รากมันจะเยอะไปหมด
เหรอ
ต้นมันก็จะใหญ่
แต่ว่าเราเราจะเอาไปขายไม่ได้แบบนั้นน่ะ ถ้าเราทำแบบนี้เราจะขายได้
อย่างนี้ขายได้แต่เรายังไม่ขายนะเราจะปลูกให้ของเราพอก่อน
อืม เออ
เราถึงจะขาย
นั่นแหละปีหน้าเลยเอ้ย
อืม
เราจะมาทำด้วยแต่หัวปีเลย สั่งมาทำเดี๋ยวเวลาเราติดตาเราจะมาดูการติดตาก่อน นะคะคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ก็มาเที่ยวชมนะคะ วิธีการที่จะปลูก
วัน
ทำกล้ายางพารานะคะ
วันที่สองย่าย่าหนิงรู้ไหมวันที่สองพี่ทำอะไร
เออขอจบ คลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
นะ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เอาฝุ่นใส่เลย ฝุ่นแบบว่าในหอด